สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้สาวดำก็อยู่ที่ริมน้ำโขงนะคะ ริมน้ำโขงค่ะ ตั้งแต่วันมาตั้งแต่มาแก้บนนะคะ ทั้งหมดก็ครบหมดแล้วนะคะ มาแก้บนแม่ย่าไพลีพ่อปู่สวาซอพ่อปู่เจ๊กและญาพ่อปู่อุปฆาราชวงศ์ค่ะ ตอนนี้ก็มาที่คำชะโนดนะคะ มาทำบุญตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มาที่วัดหลวงพ่อพระไสยที่หนองคายค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาปล่อยปลานะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก็จะมาปล่อยปลาตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกนะคะ ให้มาทำบุญปล่อยปลาค่ะ เพื่อที่จะรับโชคนะคะ รับโชคนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นี่คือรูปปั้น นี่คือรูปพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ซึ่งพ่อปู่ท่านก็ให้มาดูไว้นะคะ มาดูไว้เพื่อที่จะปั้นรูปพ่อปู่นะคะที่สวนธรรมนะคะ
เร็วๆจ้า อ้าวทำไมมอสไม่ถ่ายอ่ะ มอสโกหกหนูนะ
ค่ะสวยนะคะท่านผู้ชม นี่นี่รูปพ่อปู่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมเราก็เห็นกันแล้วนะคะสำหรับรูปปั้นพญานาคนะคะรูปปั้นของพ่อปู่นะคะ เอฟ ซี ที่รักค่ะวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก็ใกล้วันแล้วก็คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่หวยออกหวยรัฐบาลไทยออก ขอทุกทุกท่านมีสติปัญญาที่เฉียบขาดซื้อตัวเลขให้ถูกนะคะ ขอให้ท่านได้รับโชคได้รับรางวัล ขอให้ท่านถูกทั้งสองตัวสามตัวหรือสามตัวนะคะ หรือสองตัวก็แล้วแต่แล้วแต่บุญใครทำมามากมาน้อยอย่าลืมนะคะที่พ่อปู่เราบอกไว้ขอข้าวสารสามร้อยกระสอบใหญ่ กระสอบละห้าสิบกิโลนะคะ ซึ่งสาวดำก็ไปติดต่อดูไว้ถามไว้ตามที่พ่อปู่ท่านบอก และหนึ่งร้อยกระสอบจะได้นำไปถวายวัดถ้ำนาคาที่จะพระหลานอยู่ทางโน้นก็จะได้แจกทานบารมีนะคะซึ่งการแจกทานนั้นพ่อปู่ศรีสุโธท่านได้ให้พระหลานและพ่อปู่สามแปดแปดแจกทานบารมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะนะคะ แล้วก็เพื่อที่ให้ FC ทุกคนที่ได้ส่งเงินส่งปัจจัยมามาช่วยสร้างวัดถ้ำนาคามาช่วยสร้างสวนธรรม ก็ได้เอาเงินอ่าเฉียดออกมาได้ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ซื้อโน่นนี่นั่น หมายความว่าเฉียดมาน้อยมามากก็ช่างตามกำลังปัจจัยของที่เรามี เพื่อที่จะแจกทานเจ้าของปัจจัยทุกคนก็จะได้บุญ อ่าเป็นสองต่อสองเท่านะคะ ปัจจัยที่ท่านส่งมา ยกตัวอย่างเช่น เอามาซื้อหินปูนทราย แล้วก็แบ่งไปซื้อข้าวสารเพื่อแจกเป็นทานบารมีให้กับคนยากคนจนจนจริงๆนะคะ เราก็จะได้บุญเป็นสองเท่า ทำสาวดำ พระหลานและพ่อปู่สามแปดแปดและสาวดำก็ทำตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุทโธ ที่ท่านบอกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลข งวดนี้นะคะ จะมีไม่เยอะเพื่อไม่ให้ FC สับสน แต่งวดต่อไปสาวดำก็ไม่ทราบว่าท่านจะห้ามอะไรบ้างนะ งวดนี้ท่านก็บอก ไม่ต้องไปเอาเยอะ นะคะ ไม่ต้องให้ FC งง แต่ขอข้าวสารสามร้อยกระสอบท่านก็พิจารณา ในคำพูดของท่านนะคะ ใช้สติปัญญาที่มีอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สาวดำก็ เรียนให้ FC สาวดำทราบตรงๆค่ะ อันนี้ก็คือเลขซองค่ะ เลขซองนี่ก็คือเข้ามาหกงวดติดนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้งเลขวิ่งบนล่างนะคะ นี่เลขซองค่ะ นะคะ ก็ ธรรมดาเนาะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนท่านผู้ชม จ้ะ อันนี้เลขพ่อปู่สวาซอและแม่ย่าไพลีค่ะ ค่ะแม่ย่าไพลีท่านให้ห้าเจ็ดสามนี่คือท่านให้ที่สวนธรรมนะคะ แต่ที่สาวดำไปหาท่านที่ไปแก้บนท่านที่โน่น ท่านให้ สามสามสามเลขล่างศูนย์เจ็ดศูนย์แปดและเดี๋ยวจะมีให้ดูนะคะ นี่เลขสัมภเวสีนะคะ อ่ะเราดูนะคะ อันนี้เป็นเลขพ่อปู่สามแปดแปดฟันธงให้ค่ะ นะคะ เอฟ ซี ที่รักคะ ของช่องสาวดำก็ ถ้าจะมีตัวเลขพ่อปู่ท่านเมตตาให้กับสาวดำก็ถึงจะได้ลงช่องให้นะคะ โปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แล้วเลขที่พ่อปู่ให้สาวดำได้เก็บไว้ สามคืน และถึงได้เอาออกมา ให้ FC สาวดำก็ได้เอาไว้ครบสามคืนตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็เอาออกมาเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ให้ FC ดูก็ตั้งแต่วันที่เปิดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เห็น ว่าสาวดำแกะซองแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นเลขพ่อปู่สามแปดแปดท่านฝันนะคะ นี่ ฝันได้ห้าศูนย์แปดและสามแปดแปดนะคะ อ่าอย่างนี้นะคะ ค่ะนี่เลขพ่อปู่สามแปดแปดฝันค่ะ แคปเอานะคะ แล้วทีนี้เราก็มาดูเลขซองที่ว่าสาวดำจะแกะออกอย่างนี้นะคะ นี่ท่านเขียนไว้อย่างนี้นะคะที่พ่อปู่ องค์พ่อศรีสุโธเขียนให้สาวดำตั้งแต่วันโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็แกะมาแกะออกวันนั้นสาวดำแกะแล้วนะแกะแล้วแกะแล้วก็เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ให้ท่านแล้วนะ นี่นะคะที่เป็นพ่อปู่เขียนให้ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ พบท่านเขียนให้ห้า สามสามและสามสามสาม สามแปดแปดอย่าลืมนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะที่ท่านเขียนให้แล้วใส่ซอง ให้นะคะ ใส่ สารน้ำแกะออกมาแล้วตั้งแต่วันนู้นแหละแล้วก็ให้ท่านดูแล้วในกระดาษ เอ สี่ นะคะ นี่เลขท่านฝันค่ะ และอันนี้นะคะเป็นเลขที่สาวดำสรุปให้นะคะ นี่ค่ะก็คือไม่ใช่ว่าสรุปให้นะคะคือให้ท่านดูว่าในในในสวนธรรม สาวดำ FC มีเลขแค่นี้นะคะเนี่ยนะคะ แคปเอานะคะ แคปเอากับมีแค่นี้นะคะเนี่ยมีแค่นี้นะ อ้าว เอาแคปเอาเลยจ้ะแคปเลยนะคะ ค่ะมีแค่นี้จ้า แคปเอาหรือยังคะแคปหรือยังคะแคปหรือยังจ้า แคปเรียบร้อยหรือยังคะโอเคนะคะ อ่าแล้วนี่อีกใบหนึ่งก็คือเขียนให้ตัวใหญ่กว่าเก่าเนาะนี่นะคะ นี่นะคะนี่อ่ะ นี่มีแค่นี้นะคะ อ่า น่ะ เห็นหรือยังคะ อืมเนี่ยนะ อันนี้จะมีเลขซองอยู่ด้วยนะคะนี่สาวดำเขียนเลขซองไว้ตรงเนี้ยนะอ่ะ ดูเลยนะคะ แคปหรือยังคะอ่าทีนี้แคปอันนี้นะ นี่ค่ะสรุปแล้วเลขที่สวนธรรมมีแค่นี้นะคะ มีมีเลขพ่อปู่ศรีสุโธเลขแม่ย่า ศรีปทุมมา เลขน้องเพ้น เลขสัมภเวสี เลขพ่อปู่สวาซอนและเลขแม่ย่าไพลีนะคะ นั่นนะคะไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยนะคะ FC ทุกๆท่าน ไม่ต้องงงค่ะ อันนี้เป็นเลขอ่าพระพ่อปู่สามแปดแปดฝันนะคะแคปหรือยังอ่ะแคปแคป แคปเอาเลยแคปเลยอ่ะ แคปเลยจ้ะ อ่ะนี่ แคปเอาเลยนะจ๊ะมีแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้นะคะ วันที่สามนะคะ FC ก็จะมาพากันมาที่สวนธรรมเยอะนะคะเห็นบอกว่า ถ้าเลขงวดงวดนี้ออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เลขพ่อปู่ ทุกคนจ้องซื้อเลขพ่อปู่นะคะ แต่ท่านพิจารณาดูให้ดีนะคะว่าท่านปิด เลขพ่อปู่ องค์อ่านญาติดอกไม้ปิดพ่อปู่โอเล่ปิด ปู่ปู่เกี้ยงปิดอาม่าปิดปู่เจ๊ก นะคะ ปิดแม่แม่สมุทรปราการ หลวงหลวงพ่อพรคือท่านก็ไม่ให้เอาลงนะคะในงวดนี้นะคะ ส่วนเลขจะออกหรือไม่ออกสาวดำไม่ทราบนะคะ FC ทุกท่าน สาวดำก็พูดตามที่พ่อปู่ท่าน ขอข้าวสามร้อยกระสอบใหญ่เกือบห้าแสนนะคะท่าน แล้วถ้าท่าน แล้วถ้าเราไม่ถูก F ไม่ถูกหวยเราจะเอาเงินมาจากไหนใช่ไหมคะ FC เพราะฉะนั้นโปรดจับคำพูดของพ่อปู่ให้ดีนะคะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีขอให้ทุกคนได้เงินแสน ขึ้น นะคะอาจจะคือแสนขึ้นนะคะอาจจะได้เป็นล้านอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ใครที่มีตังค์ซื้อน้อยซื้อมาก เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ โชคดีโชคดีอย่าลืมมาเที่ยวสวนธรรมนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวสวนธรรมมาหาพ่อปู่สามแปดแปดมาหาสาวดำนะคะ มาแจกทานบารมีด้วยกันนะคะ มาแจกทานบารมีด้วยกันค่ะ ขอให้มาให้มาให้มาขอให้ท่านโชคดีขอให้สำเร็จ สำเร็จสำเร็จจงสำเร็จในทุกสิ่งในทุกประการเทอญ